สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นข้างเท้านะคะพลาสติกดำของ Aerox สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เดี๋ยวคอสอจะอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะคะ อุปกรณ์จะมีดังนี้นะคะ ชุดข้างเท้านะคะ น้ำผสมน้ำยาล้างจาน ผ้าเช็ดนะคะ แอลกอฮอล์ล้างแผลแบบสดเลยนะคะ ผ้าเช็ดนะคะ ไดร์เป่าร้อนนะคะ ต้องมีนะคะ แล้วก็ตัวรีด เริ่มต้นการติดตั้งนะคะ เราก็จะทำความสะอาดด้วยน้ำผสมน้ำยาล้างจานนะคะ ทำความสะอาดให้รอบเลยนะคะ รอบเลยนะคะ กระทั่งตรงนี้ก็ต้องทำนะคะ เผื่อสติกเกอร์ไปโดนนะคะ เราจะไม่ได้ทำให้ดูนะคะ แล้วก็ล้างมือให้สะอาดด้วยนะคะ ล้างด้วยสบู่หรือน้ำยาล้างจานไปเลยนะคะ ต่อมานะคะ ทำความสะอาดรอบที่สองนะคะ ด้วยแอลกอฮอล์สดนะคะ เป็นแอลกอฮอล์ล้างแผลนะคะ แล้วก็เช็ดนะคะ ชิ้นงานตัวนี้จะต้องติดสดนะคะ ไม่ควรใช้น้ำนะคะ ห้ามใช้นะคะ พอเราเช็ดเรียบร้อยแล้วนะคะ ไดร์เป่าร้อนเป่าให้อ่าผิวพลาสติกมีความอุ่นนิดนึงนะคะ ให้มันให้มันแห้งนะคะ พอเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็อย่าลืมล้างมือนะคะ ต้องล้างมือนะคะ อันนี้ช่างล้างแล้วนะคะ ล้างซ้ำอีกทีนะคะ เผื่อไปโดนแว็กที่ตัวรถนะคะ อ่า ทีนี้นะคะ ตัวสติกเกอร์นะคะ เวลาติดตั้งนะคะ สติกเกอร์มันจะสอดเข้าไปข้างในนิดนึงนะคะ เวลาเรา อ่า เวลาเราเล็งเราก็เล็งตามถนัดนะคะ ช่างจะเล็งช่วงนี้ก่อน นี่นะคะ อันนี้ทำความสะอาดโดยรอบแล้วนะคะ พอทำความสะอาดโดยรอบเนี่ย สติกเกอร์เวลาเราไปติดหรือว่าแบบไปพักเอาไว้ก่อนอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะไม่สกปรกนะคะ เวลาติดนะคะ คือมันจะเกินเข้าซอก เข้าซอกบนหน่อยนะคะ นิดนึง เนี่ยนะคะ แล้วก็ไล่กลางมา ไล่ ไล่กลางมา ไล่ตรงกลางนะคะ ไล่ตรงกลาง นี่ไล่ตรงกลางมาแบบนี้ เดี๋ยวนะ เอาเอียงนะคะ เอียงติดมา อ่าโอเค อ่าตัวรีด ตัวรีดนะคะ รีดไล่เลยนะคะ ไล่กลางก่อนนะคะ แนะนำไล่กลางก่อน อ่าแล้วก็ไล่กลางไปขอบนะคะ กลางไปขอบเนี่ยนะคะ มันจะขึ้น อ่าอยู่ในซอก ในนี้หน่อยนะคะ นี่ นี่อยู่ในซอกนะคะ อ่าทีนี้นะคะเราก็ใช้ไดร์เป่าร้อนนะคะ ในการเก็บงานนะคะ นี่นะคะ พอติดเสร็จแล้วนะคะ เราก็งดล้างอัดฉีด อ่า สักอาทิตย์หนึ่งเลยนะคะ อ่า พอไปติดฝั่งนู้นเสร็จนะคะ เราก็มาไดซ้ำอีกสักรอบหนึ่งนะคะ อ่า ต่อมาข้างนี้นะคะ ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเพิ่งล้างรถมานะคะ ยิ่งต้องทำความสะอาดหนักเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะพ่นน้ำยาเคลือบดำนะคะ ตัวนี้ก็จะทำให้ติดไม่อยู่นะคะ เป่าได้หน่อยนะ อันนี้เป็นลาย เอฟ วัน นะคะ ส่วนอันแรกนะคะจะเป็นลายเคปล่านะคะ พอติดเสร็จแล้วนะคะลดงดล้างอัดฉีดเจ็ดวันนะคะ